นื่อยอ่ะคือจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะเหนื่อยใช่ไหมสมมติเราทำงานเหนื่อยเราทำงานสี่วันห้าวันต่ออาทิตย์หรืออะไรเงี้ยครับเอาจริงๆว่าทุกคนที่อยู่ในงานครับที่ทำงานแล้วก็ทำงานห้าวันหรือหกวันต่ออาทิตย์เช่นเดียวกันทุกคนก็อาจจะเข้างานเก้าโมงถึงห้าโมงเหมือนกัน
อืม
บางทีแม็กบางทีแม็กอาจจะแค่วันนั้นอาจจะแค่ไลฟ์อย่างเดียวชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมครับอาจจะไม่ได้หนักเหมือนคนอื่นๆด้วยซ้ำ
อืม
จริงๆแล้วทุกคนนะทำงานทำงานมีความเหนื่อยกันหมดทุกคนแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราอ่ะชอบงานนั้นไหมสมมติว่าถ้าเราโอเคสนุกกับงานเราเหมือนกับว่าเราวันนี้เรามาได้เที่ยวกับเพื่อนอยู่กับน้องแล้วก็ได้ทำงานได้ได้สนุกกับทุกคนได้มีความสุขได้ให้ความสุขกับคนอื่นๆอะไรเงี้ยครับมันก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่เป็นอะไรที่ทำให้เราเหนื่อย
อืม
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าได้ฝึกได้เจอกับผู้คนหลากหลายคนที่รักเราคนที่เราไม่รู้จักได้ให้ความสุขกับคนอื่นๆแล้วเราก็รู้สึกว่าได้ให้ energy กับคนอื่นแล้วก็รู้สึกดีแล้วเราได้รับ energy ที่ดีกลับมาเราก็ทำให้รู้สึกว่าเราก็มีความสุขแล้วก็รู้สึกว่าการทำงานนั้นก็ไม่ได้เหนื่อยเหมือนที่ทุกคนคิดว่ามันจะเหนื่อยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ไม่งงนะครับครับแล้วก็สมมติว่าถ้าวันไหนเราเหนื่อยจริงๆหรือว่าเจอเรื่องที่มันแย่ๆอย่างเงี้ยฮะเราก็รู้สึกว่าทุกอย่างทุกอย่างไม่มีใครเจอเรื่องที่ดีตลอดอยู่แล้วแล้วเรื่องแย่ๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับแล้วเราก็ทำความเข้าใจกับมันมากกว่าเหตุมันเกิดมาจากอะไรเกิดมาจากความผิดของเราใช่ไหมเราถ้าเราผิดแล้วหรือว่าเราทำไม่ถูกเราก็ไม่ควรทำอีก
อืม อืม อืม
อย่างเงี้ยครับ
นี่คุณสารภาพผิดอยู่หรือเปล่าฮะเนี่ย
อะไรนะครับ
สารภาพผิดอยู่หรือเปล่าฮะหรือไงฮะ
อ้อมอ้อม
อ๋ออ้อม